สวัสดีค่ะ จากเพจ Du Dee Ribbon Art ริบบิ้นเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้จะมาสอนทำใบแตงโมนะคะ จากที่มีถามกันเข้ามาเนาะ เอ่อ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ จะใช้ริบบิ้นเบอร์เก้านะคะ นี่นะ เอ่อ ตัดมาความยาวประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ ถ้าใครไม่มีเบอร์เก้าเนี่ย เบอร์ห้าก็ก็น่าจะตัดได้เหมือนกันเนาะ แต่นี้จะใช้เบอร์เก้านะคะ เอ่อ แล้วก็ ใช้เบอร์สอง นี่นะคะ เบอร์สอง ความยาวประมาณสองนิ้วนะคะ ทำก้านนะคะ ทำก้านเนาะ ใคร ถ้าใครมีหลอดจะทำใช้หลอดทำก้านไปเลยก็ได้นะคะ งั้นก็มาลงมือทำกันเลยเนาะ ก็ ตัดแบบนี้นะคะ ง่ายๆ ตัดยาวขึ้นไปหน่อยนึงนะ ตัดเฉียงออกข้างๆนะคะ ให้ปลายมันแหลม แบบนี้เนาะ ตัดขึ้นไป ตรงนี้จะเอาสามซีกนะคะ หนึ่ง ให้มันแหลมๆนะคะ สอง หรือว่าใครจะให้มันอ้วนๆก็ได้เนาะ ตรงนี้ ตอนนี้มีสี่แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนนี้ได้สามแล้วนะ แล้วเราจะทำตรงมุมแบบนี้เหมือนกัน นี่นะคะ นี่ ได้แบบนี้แล้วนะ ตรงนี้ก็ตัดโค้งเข้าไป ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ มันยังไม่สวยนะ เห็นไหมคะ แล้วก็มาตัดตรงนี้ออกอีกนิดนึง ตรงนี้นะคะ ตัดออกอีกนิดนึงเนาะ ตกแต่งให้มันสวยหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ใบมาแล้วเนาะ เสร็จแล้วทำก้าน ทำก้านนะคะ พันแบบนี้นะคะ ใช้เบอร์สองนะ ยาวประมาณสองนิ้วเนาะ ที่บอกไปไว้ ไว้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ พัน พันเข้าไปเลยค่ะ พันให้แน่นๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วใช้เทปใสนะคะ พันไว้ เพื่อให้เขาให้ที่เราพันตัวเมื่อกี้นะคะ จะได้แน่นๆนะคะ ไม่หลุดไม่คลายตัวเนาะ ขอโทษค่ะ มือไปโดนกล้องนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ขอโทษทีนะคะ เอ่อ เสร็จแล้วได้แบบนี้ก็ ตัดหัวตัดท้ายออกไปเลยนะคะ นี่เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ได้ก้านแล้ว ได้ใบแล้ว แล้วก็ มี ตรงนี้นะคะ ตรงยอยๆ ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ เศษริบบิ้นก็ได้เนาะ ยาวสัก สองนิ้วครึ่งหรือสามนิ้วก็ได้นะ แล้วแต่เรานะคะ ตัด ให้มันเล็กๆอะค่ะ แต่ไม่ต้องเล็กมากนะ เดี๋ยว มองไม่เห็น แต่ถ้าใหญ่ไปก็ไม่สวยนะคะ เอา พอดี แล้วแต่เราเนาะ กะเอาแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ใช้ปลายกรรไกร ทำให้เขางอนะคะ ทำซ้ำๆหลายๆครั้งเนาะ นี่ ถ้าเกิดอยากให้เขางอออกไปข้างๆ ด้านข้างแบบนี้นะคะ ให้บิดไปด้านข้างอย่างนี้นะคะ มันก็จะงอไปข้างๆเนาะ เสร็จแล้ว เออ เสร็จแล้ว ตัดเทปใสมา สักนิดนึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอาใบ ติดลงไปนะคะ ตรงเนี้ยที่เราตัดเผื่อไว้อะ เพราะว่าเราจะเอามาติด เทปใสแบบนี้นะ เสร็จแล้วที่เราทำเมื่อกี้ ติดเหมือนกัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ก้านที่เราทำเมื่อกี้ พันใส่เข้าไป ให้ก้านโผล่ขึ้นมาข้างบนเหนือเทปใสนิดนึงนะคะ นี่นะ แล้วก็พันไปเลย มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นใบแล้ว นี่นะ เสร็จแล้ว ตรงนี้นะคะ ตรงปลายที่เราจะใช้เสียบเนี่ย ตัดให้มันแหลมนิดนึงนะ เพราะว่า ไม่งั้นถ้าถ้าเกิดเสียบลงไปแล้วเนี่ย มันจะเสียบยากเนาะ แล้วก็ เอาลูกแตงโมที่เราทำไว้ เสียบลงไป นี่เลย ตอนนี้มันจะยุ่งเหยิงอยู่ แล้วก็ จัดให้มันสวยงาม นี่นะคะ ก็จะได้แล้วเป็น ลูกแตงโมใส่ใบเรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ